สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องนักคำนวณเลขเด็ดนะคะ คำเตือน การคำนวณตัวเลขในคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันอย่างอื่น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คำว่า การวิเคราะห์ตัวเลข เพื่อหาความน่าจะเป็นนะคะ ความน่าจะเป็นก็คือ การ ที่เราได้ทำการเก็บสถิตินะคะ เก็บสถิติตัวเลขของผลรางวัล ของผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ของผลรางวัลในแต่ละงวดแต่ละงวดนะคะ แล้วก็เอามาลงเรียงนะคะ จากใบเรียงเบอร์นะคะ แต่อันนี้คือแอดมินเก็บมาจากการออกผลรางวัล ในที่ขณะที่กำลังออกผลสดอะค่ะนะคะ เราก็จะมาลงตัวเลขในนี้เลยนะคะ เพื่อป้องกันการผิดพลาดนะคะ จากการพิมพ์หรือจากการอะไรก็ตามแต่นะคะ เพราะว่าเราเก็บสถิติสดๆเลยจากสถานการณ์สดๆเลย เราจะได้ไม่พลาดนะคะ อันนี้ก็คือของงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นะคะ เลขที่ออกคือ 196 นะคะ เลขท้าย 2 ตัวคือ 02 นะคะ ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะคะ มันเป็นเพียงแนวทางการวิเคราะห์ตัวเลข เพื่อหาความน่าจะเป็นเท่านั้นนะคะ แอดมินไม่ได้บอกว่าเลขนี้จะต้องออกเลขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการวิเคราะห์จากตัวเลขสถิตินะคะ เป็นความน่าจะเป็นเท่านั้น ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณและใช้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ โอเค วันนี้เราก็จะมา หลักสิบของเรา หลักสิบเข้าไหม หลักสิบเข้านะคะ 9 มานะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อันนี้คืองวดที่แล้ว 1 มิถุนายน แอดมินยังไม่ได้ลบออกเลย โอเค ลบออกก่อนนะ 1 มิถุนายน 65 นะคะ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2565 เลขที่ออกคือ 196 นะคะ 1 มิถุนาคือ 196 นะคะ ดังนั้นแอดมินก็จะเอา เลขที่ 9 คือ 9 มานะคะ บางคนบางท่านนะคะ คอมเมนต์มาว่าขอให้ 9 มา โอเค 9 มาจ้า 9 มาจริงๆนะคะ 9 มา ส่วนหลักร้อยนี่หลุดไปเข้าหน่วยนะคะแต่ก็ยังมีบางท่านก็ยังอยากจะได้หลักร้อยอยู่นะคะแอดมินก็ไปหาหลักร้อยมาแล้วล่ะหาใหม่มันมีเพิ่มอีก2สูตรเลยเดี๋ยวเอาไว้เราจะเอามาลงอีกทีนะคะ ยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับการอัปโหลดคลิปในครั้งต่อๆไปนะคะ โอเคเลขที่ออกคือ196นะเราก็จะลงไว้196โอเค เราก็จะมาคำนวณ งวดต่อไปกันเลยมา ไม่เสียเวลานะคะบรรเลงเลขเลยจ้า โอเคสูตรของเราคืออะไร สูตรของเราคือสิบบน ค่ะ เอาสิบบน สิบบนของเราคือ9 สิบบนคือ9จ้าเอา9บวกนะคะ สิบบนคือ9แล้วก็10คอ1 10คอ1คือ1ค่ะ10งอ1คือ1นะคะแล้วก็10คอ2 10คอ2คือ7บวกด้วย10คอ3 10คอ3คือ1นะคะ10คอ3คือ1แล้วก็หน่วยคอ4หน่วยคอ4คือ2หน่วยคอ4คือ2นะคะแล้วก็จะเอามาบวกกันแล้วก็ผลลัพธ์ก็จะบวก2คงที่นะ เป็นอารีเช็คนะคะ9 1 7 1 2เห็นไหมคะเราก็จะใช้กันหมดเลยเนาะ จากผลเรียงเบอร์นะคะใบเรียงเบอร์นะคะ ใบเรียงเบอร์จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ที่นี้ <laughs> แอดมินยังไม่ได้ไปซื้อใบเรียงเบอร์เลย <laughs> แต่อันนี้ก็คือว่า จดมาจากผลการออกรางวัลสดๆนะคะ ก็จดมาจากการออกผลรางวัลสดๆเนาะแล้วก็เอาไปหมดเลยเพราะว่ามีสมาชิกบางท่านเนาะ ก็ถามมาว่าหลักสิบลงหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคค่ะลงไปเลยเนาะไม่ต้องรอนานเนาะลอยคอรอคอยโอเคบวกเลยมานะคะ9บวก1เป็น10 10เป็น7 17บวก1เป็น18 19 20เป็น0นะคะ0จ้ะ บวกด้วย1คงที่เห็นไหมคะเป็นสูตรนะคะสูตร เราก็จะได้ตัวเลขที่โอเคนะมันจะคงมีค่าคงที่เกิดขึ้นนะคะ จากเลขของสูตรก็เรียกผลลัพธ์ของความน่าจะเป็นซึ่งมีเป็นแสนวิธีหรือล้านวิธีในการหาความน่าจะเป็นในการที่ตัวเลขจะเข้า3ตัวค่ะ โอ้ จะมีเยอะขนาดนั้นเลยนะเพราะว่าสูตรนี่จะเยอะมากเลย โอเค งวดนี้เราก็จะได้ไปเลยเพื่อความรวดเร็วไม่ต้องรอนานเนาะ01จ้ะหลัก10นะคะ01นะคะหลัก10งวดวันที่16งวดวันที่16จ้า นะคะหลัก10งวดวันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2565นะคะฝากคำเตือนอีกนะคะ ฝากคำเตือนอีกครั้งนะจ๊ะ ว่า คำเตือนนะคะ การคำนวณตัวเลขในคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันอย่างอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดังนั้น กดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งให้แอดมินด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดในการอัปโหลดคลิปในครั้งต่อๆไปเดี๋ยวคลิปต่อไปแอดมินจะเอาหลักหน่วยของเรา หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยมาไหมหลักหน่วยมานะคะ หน่วยคือ6 6มาจ้า โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินจะเอาหลักหน่วยมาลงนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ